สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมากับแบรนด์อะไรนะครับทุกคนเห็นบนโต๊ะไหมนี่คือแบรนด์ Logitech นะครับรหัสของเขาคือ M190 นะฮะเจ้าตัวนี้เป็นเมาส์ wireless ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะฮะเหมาะกับคนที่อยากจะหาเมาส์ wireless ราคาถูกๆสักตัวมาอยู่ในครอบครองและใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานออฟฟิศหรือว่าจะเป็นการทำงานใช้งานปกตินะครับจะเอาไปเสียบกับกล่องหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือใช้งานกับคอมพิวเตอร์ปกติแบบนั้นก็ได้นะฮะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาให้สามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานี่คือรายละเอียดของเขานะครับบอกจุดเด่นชัดเจนว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ยาวนานถึง 18 เดือน แล้วออกแบบมาในรูปแบบของสรีรศาสตร์มาค่อนข้างโดดเด่นสำหรับตัวนี้นะครับคือใช้งานได้ในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับทรงตัวเมาส์นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเต็มมือพอสมควรนะครับโดยเฉพาะถ้าเอาไปใช้กับคุณผู้ชายเนี่ยจะสามารถใช้ได้นานมากนะครับคือจะไม่เมื่อยมือพูดง่ายๆนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเกิดออฟฟิศซินโดรมนี่คือจุดเด่นการใช้งานของเขานะครับที่ผมระบุให้ทุกคนได้ฟังกันทีนี้เราไปชมด้านในกันดีกว่าว่าตัวเมาส์จะเป็นยังไงไปชมเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ M190 นะครับนี่คือรหัสของเขาสำหรับ Logitech นะฮะดีไซน์ตัวนี้เขาออกแบบจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะทุกคนจากที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับแล้วเขาวางขายในท้องตลาดถึง 3 สีด้วยกันมีสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีดำล้วนนะครับตัวปุ่มนะครับรายละเอียดตัวนี้มีทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกันมี scroll แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับเป็นเมาส์สำหรับการทำงาน สัมผัสดูตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะใช้งานได้พอดีมือจริงๆนะครับคือในระยะเวลาเขาบอกว่าตัวนี้การใช้งานพลังงานก็อยู่ที่ 18 เดือนด้วย แล้วตัวพลังงานเนี่ยมันใส่ยังไงตัวนี้มีฐานมาให้นะครับตัวฐานอยู่ในนี้แล้ว แล้วตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบ wireless ที่สามารถจับต้องได้ผมย้ำตรงนี้ดีกว่า คนที่กำลังหาเมาส์ในการทำงานเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับที่สามารถจับต้องได้ด้วยรูปแบบเมาส์แบบว่าเอ้ยบางคนเบื่อสายแล้วอ่ะมันระยงระยางใช้ wireless ตัวนี้นะครับเป็นราคาเบื้องต้นที่สามารถจับต้องได้จริงๆนะฮะก็ใส่ใจรายละเอียดตรงนี้กันนิดนึงนะฮะเรามาดูวัสดุดีไซน์และหน้าตาของมันหน่อยดีกว่านะครับวัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดน้ำหนักเบามากนะครับแล้วในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับข้างๆตัวนี้ทำมาหนึบๆจับใช้งานได้สรีระศาสตร์ค่อนข้างโอเคสำหรับตัวนี้นะครับด้านหลังตัวนี้นะครับจะมีปุ่มเปิดปิดให้นะครับแล้วกรณีปุ่มเปิดปิดตัวนี้คิดดูว่าปกติมันใช้งานได้ถึง 18 เดือนใช่ไหมยิ่งถ้าเกิดปิดตัวนี้ไปด้วยนะครับสมมุติว่าเฮ้ยเสียบไว้ไม่ได้ใช้งานแล้วปิดตัวนี้ด้วยเปิดปิดเปิดปิดขยายเวลาใช้งานออกไปได้อีก คิดดูว่ามันคุ้มไหมนะครับขยายออกไปอีกจาก 18 กลายเป็น 24 อะไรมี 2 ปีเต็ม ไม่ต้องเปลี่ยนฐานเลยใช้งานได้ยาวๆนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้มีตัวฐานนะครับที่ตัวนี้นะครับจะเขาเรียกว่าอะไรทำให้พื้นมันเสมอกัน ใช้งานทำให้เซ็นเซอร์ในการส่งสัญญาณตัวนี้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นด้วยเนี่ยเสมอกันปุ๊บมันก็จะเลื่อนไปแบบสบายๆส่วนเรื่องของสีในท้องตลาดนะครับตัวนี้มี 3 สี บางคนเนี่ยชอบสีที่แตกต่างกันก็เลือกได้สีแดงหรือว่าชอบที่แบบว่าเฮ้ยผู้ชายหน่อยนะครับเอาเป็นน้ำเงิน หรือว่าจะเอาแบบมืดๆไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นครีมอะไรอย่างนี้เป็นครีมที่แบบว่าบนโต๊ะเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็มาตัดกับขาวอะไรอย่างนี้ก็เอาเป็นสีดำล้วนแบบนี้ก็ได้นะฮะอันนี้อยู่ที่ทุกคนเลือกว่าจะเอาสีอะไรนะครับถ้ายกตัวอย่างนะครับอย่างเมาส์ที่ผมใช้เนี่ยนะครับก็เป็นเมาส์ประเภทนี้เหมือนกันนะครับแล้วเป็นของ Logitech นี่แหละนะฮะผมใช้งานมาได้ประมาณ 3 ปีละ 3 ปีไม่เปลี่ยนฐานเลยนะทุกคนคือผมนานๆทีจะได้เอามาใช้นึกออกไหมผมเสียบเข้ากล่องในทีวีนะครับแล้วก็เอามาใช้งานแบบว่าเราต้องเลื่อน cursor เมาส์ใช้งานง่ายอะไรประมาณนี้ก็เอาไปเสียบแล้วก็ 3 ปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนฐานเลยมันใช้งานได้ยาวจริงๆนะครับซึ่งตัวนี้เขาระบุมาว่าใช้งานได้ 18 เดือน ซึ่งมันอาจจะยาวกว่านั้นก็ได้ อันนี้ผมย้ำไว้ก่อนเลยนะมันยาวนานจริงๆ และการใช้งานเนี่ยยาวนานมากๆนะครับต้องย้ำไว้ก่อนนะฮะรายละเอียดทุกอย่างผมจัดการให้หมดแล้ว ฉะนั้นใครที่กำลังหาเมาส์ที่จับต้องได้ตัวนี้สั่งซื้อกันได้เลยนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างแล้วนะครับพร้อมลิงก์สินค้าเข้าไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ